โอ้โห เหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงครับ ล่าสุดเวียดนามบ่นน้อยใจครับ หลังทราบข่าวว่า FIVB เนี่ยทุ่มงบประมาณหนุนทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นจำนวนมหาศาลจนก้าวไปสู่ทีมระดับโลกครับ เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นถึงขั้นที่คอมเมนต์ของเวียดนามเนี่ยออกมาบ่นน้อยใจโอดครวญตะลึงกับข่าวนี้เพราะงบประมาณดังกล่าวเนี่ยมันสูงถึงขั้นสร้างตู้เย็นได้สิบคนกันเลยทีเดียวเหรอ มาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ พร้อมอัปเดตสถานการณ์ของทีมสาวไทยของเราครับ มีอะไรน่าสนใจมาดูกัน และปิดท้ายข้อมูลสุดสำคัญ อันนี้เจอมากับตัวนะครับ กับการสมัครดูวอลเลย์บอลในระบบสตรีมมิ่งของผมเองครับ เจอแล้วเจ็บปวดแต่ต้องเตือนคุณผู้ชมให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีคือเรื่องอะไรมาดูกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาละสิครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปแล้วครับสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะ ล่าสุดกลายเป็นข่าวโด่งดังในประเทศเวียดนามอีกครั้งนะครับ ถึงขั้นที่ทำให้วงการวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยบ่นโอดครวญว่าน้อยใจ FIVB รักแต่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เพราะว่าจากข้อมูลล่าสุดนะครับที่ทาง เอ วี ซี เนี่ยได้มีการตีข่าวใหญ่เกี่ยวกับประเด็นของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พูดเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำในการสร้างประวัติศาสตร์ก่อนการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าเป็นหนึ่งในทีมจากเอเชียที่สามารถยืนหยัดมาอย่างยาวนานในรายการระดับนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เวียดนามเนี่ยออกมาบ่นน้อยใจตาลุกตาร้อนกันเลยทีเดียวก็คือการออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับโครงการ FIVB Volleyball Empowerment นะครับที่เฮ้ยมันมีการเปิดเผยตัวเลขออกมาว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับทีมสาวไทยของเราได้รับงบประมาณหรือว่าเงินสนับสนุนนะครับเป็นจำนวนกว่า ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟรังก์สวิส คิดเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณที่ไม่น้อยเลยนะเยอะมากๆคือทางฝั่งของเวียดนามเขาน้อยใจว่าโหงบนี้เนี่ยถ้าคิดเป็นเงินบ้านเขาเนี่ยตกอยู่ที่ หนึ่ หมื่นเจ็ดพัน ล้านดองกันเลยทีเดียวเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าเลยครับเพราะว่าทางฝั่งของเวียดนามก็คอมเมนต์เลยว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ทีมสาวไทยของเราเนี่ยไปได้ไกลกว่าเวียดนามนะปัจจุบันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นลูกรักของ FIVB บางคอมเมนต์ก็มีการโพสต์ว่ามันอาจจะเป็นค่าตอบแทนที่ทีมสาวไทยของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ FIVB นะครับเพราะว่าโอ้โหในย่านเอเชียต้องยอมรับว่าชาติที่ให้ความร่วมมือมากที่สุดก็คือประเทศไทยของเราแหละนะครับมีความร่วมมือมี เอ็ม โอ ยู เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างนักกีฬาการทำงานร่วมกันหรือแม้กระทั่งล่าสุดที่เห็นภาพได้อย่างชัดเจนก็คือการออกมารับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกซึ่งเวียดนามก็ได้อานิสงส์จากประเทศไทยเนี่ยนะครับคือถ้าไทยเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าภาพเวียดนามก็จะไม่ได้มาแข่งขันนะอันนี้ต้องตอกย้ำกันเลยเพราะว่าไทยเราเนี่ยพอเลือกสิทธิ์เข้ามาเป็นเจ้าภาพสำหรับจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับสิทธิ์มันก็เลยว่างในการที่จะทำให้เวียดนามเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวแต่มันกลับตาลปัตรครับเวียดนามเองกลับไม่ได้มองแบบนั้นเวียดนามกลับมองในแง่ของความน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจคือเขาบอกเลยว่าถ้าเวียดนามได้งบประมาณจำนวนนี้มาเนี่ยทีมวอลเลย์บอลหญิงของพวกเขาสู้ไทยได้แบบสบายๆเลยบางคอมเมนต์เนี่ยนะครับหรือบางความคิดเห็นนี่ลุกลามใหญ่โตไปถึงขั้นที่ว่าโอ้โหงบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดองเนี่ยนะครับสร้างนักกีฬาระดับเดียวกับตู้เย็นได้สิบคนเลย <laughs> ซึ่งเป็นประเด็นที่ผมพูดได้เลยนะว่ามันเป็นประเด็นตาร้อนมากๆคือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับวงการวอลเลย์บอลของเวียดนามปีนี้ต้องย้ำนะเราต้องตามข่าวอย่าให้กระพริบตาเพราะว่าเจอกันเยอะนะครับแล้วมีผลด้วยโดยเฉพาะอ่ะ เจอกันใน ซี วี League เนี่ยมีผลเรื่องของ ranking ชัวร์ๆแล้วเวียดนามเนี่ยโอ้โหพยายามนะครับปลุกกระแสทุกอย่างเหมือนกับประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เวียดนามต้องก้าวข้ามทุกอย่างต้องแซงทุกอย่างให้ได้อันนี้ผมเห็นได้ เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะทุกกีฬาทุกอย่างเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับคือสู้แบบทุกอย่างนะครับเหมือนไทยเนี่ยเป็นหมุดหมายเลยว่าที่จะต้องแซงให้ได้แต่บางทีบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเก็บอาการหน่อยนะดูเขาไม่ค่อยเก็บอาการสักเท่าไหร่มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เออก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับต้องดูว่าเวียดนามเนี่ยนะครับจะมีแผนอะไรแต่ผมบอกว่าประเด็นของการสร้างตู้เย็นเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็ได้นะผมว่าบางทีบางครั้งความไม่ชัดเจนของวงการวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามเนี่ยอาจจะเป็นดาบสองคมของพวกเขาเองก็ได้ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามเลือกในเวแบบธรรมชาตินะครับเลือกสร้างนักกีฬาอย่าง โฟร์ ที ขึ้นมาเยอะๆผมว่าจะเป็นอะไรที่โอเคกว่าแต่พอมันมีประเด็นข่าวเช้าไปแข่งกับใครใครก็ไม่ยอมรับไปแข่งที่ไหนเขาก็ไม่เอานะครับแม้ว่า หลายๆชาติพยายามอยากให้เกิดความโปร่งใสแต่เวียดนามก็ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้สักทีก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้รับงบประมาณเหมือนที่ไทยรับก็ได้อันนี้ผมวิเคราะห์นะเพราะว่าถ้าเวียดนามชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะอัปเดตกับหนึ่งสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับตามข่าวก่อนหน้านี้ที่ออกมาเนี่ย มีรายงานว่า วันนี้เราน่าจะซ้อมเต็มระบบนะครับแต่อัปเดตล่าสุดนะครับ ทีมสาวไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเนี่ย มีการยืนยันแล้วนะครับว่าการฝึกซ้อมเต็มระบบนะครับที่จะมีการเผยแพร่ต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยก็คือในวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันพฤหัสเนี่ยนะครับสาวไทยจะเต็มระบบพรพรรณจะเข้าสู่แคมป์แล้วก็จะให้นะครับมีการปล่อยภาพสำคัญที่แฟนวอลเลย์บอลไทยรอคอยนะครับให้ได้ติดตามกันผมเองนะผมชอบ way ของโค้ชออสมากๆเลยนะครับคือ แกเป็นโค้ชที่มองด้วยภาพรวมเนี่ยกระจ่างชัดมากคือเป็นยุคนึงแหละที่ผมว่าเป็นยุคที่ทีมสาวไทยของเราเนี่ยกลายมาเป็นที่สนใจของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลเยอะมากขึ้นเพราะว่าโค้ชออสไม่ปิดกั้นนะในแง่ของการเสนอข่าวอะไรต่างๆเพราะว่า ตามรายงานข้อมูลที่ออกมาผู้สื่อข่าวที่เกาะติดทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยโค้ชออสก็จะมีการอนุญาตนะครับให้สื่อมวลชนเนี่ยไปเก็บภาพในทุกวันพฤหัสนะครับเพื่ออัปเดตเพื่อพูดคุยกับสื่อมวลชนเพื่อเป็นการสื่อสารน่ะ แต่ผมเนี่ยแอบเสียดายเรื่องเดียวคือทำทุกอย่างดีมาหมดเลยนะครับสร้างบรรยากาศมีอัปเดตข่าวให้ สื่อเนี่ยมารายงานแล้วมาเล่าให้ฟังแต่แอบเสียดายเรื่องของ วี เอ็น แอล นี่แหละนะครับคือลิขสิทธิ์ วี เอ็น แอล มันราคาสูงนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขเรื่องสปอนเซอร์หลักที่มันเกี่ยวกับเว็บการพนันบ้างหรือแม้ว่าเรื่องของสปอนเซอร์ที่ถ้า ทาง วี เอ็น แอล ถืออยู่เนี่ยผู้ที่ซื้อไปก็จะไปหามาทับซ้อนไม่ได้เลยทำนองนี้มันเงื่อนไขมันยุกยิกหยุมหยิมไม่หมดนะครับมันก็เลยทำให้หลายๆช่องในประเทศไทยเนี่ยไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหเสียเงินนะครับมันก็ไม่ได้จะได้จะหาเงินได้ง่ายๆนะครับมันก็เลยกลายว่าโอกาสเหล่านี้มันหายไปแต่อย่างที่บอกครับลุ้นผมยังเชื่อลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายพูดทุกวันพูดไปเลยบ่นไปเลยให้รัฐบาลได้ยินนะครับกีฬาอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศนะครับต้องไปดูในช่องทางออนไลน์ได้ยังไงนะครับมันต้องดูในทีวีนะครับก็ขอให้ใครที่ได้รับฟังข่าวนี้อยู่นะไปเลยนะครับไปช่วยคนไทยตอนนี้รอฮีโร่อยู่เลยนะครับเพราะว่า ประเด็นสุดท้ายที่ผมจะมาพูดถึงผมต้องแชร์ว่าเตือนภัยแบบด่วนๆนะอันนี้ประสบการณ์ตรงเจอมากับตัวแล้วก็ต้องมาบอกมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับการที่ผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้วิธีสุดท้ายว่าฟรีทีวีจะซื้อไหมดังนั้นผมก็เลยไปสมัครเลยไอ้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่เขาจะมีการถ่ายทอดสด วี เอ็น แอล แต่เจอกับตัวตรงที่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับผมเนี่ย มีการซื้อในระบบแบบสามเดือนนะครับแล้วก็มีการรูดผ่านบัตรเครดิตส่วนตัวของผมเองนี่แหละนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้หลังจากที่ผมรูดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในอีกหลายวันต่อมาบัตรเครดิตผมใช้ไม่ได้ครับผมก็เลยต้องโทรไปที่ ต้นสังกัดของบัตรเครดิตเจ้านั้นดังกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่ง เฮ้ยเขาแจ้งมาว่ามันมีข้อสงสัยในการตัดเงินคือการตัดเงินเป็นเรื่องปกติผมดูได้ปกตินะแต่เขาบอกว่ามันเหมือนมีสแปมตัวหนึ่งนะครับที่เหมือนมีการยื่นนะครับเอ่อขอตัดเงินเหมือนกันแต่ไม่ได้ตัดเงินเป็นแบบ เอ่อหนึ่งเหรียญสองเหรียญนะตัดมา ศูนย์จุดศูนย์ เหมือนเป็นการเปิดทางอ่ะคือพอเรารูดไปแล้วแล้วมันเหมือนมีอีกบริษัทหนึ่งมารูดอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับอธิบายเข้าใจนะทางธนาคารเขาก็เลยไม่มั่นใจเขาก็เลยขอที่จะระงับบัตรของผมไว้ก่อนเพื่อรอให้ผมติดต่อพอผมติดต่อไปวันนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีระบบนี้เกิดขึ้นซึ่งอันนี้อันตรายนะฝากเตือนภัยทุกท่านเลยนะครับผมเชื่อว่าเจอกันหลายคนผมเองเนี่ยถึงขั้นต้องอายัดแล้วก็ยกเลิกบัตรใบดังกล่าวไปเลยนี่คือความยากลำบากนะที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่อยากจะดู วี เอ็น แอล นะครับแต่ต้องไปพึ่งพิงระบบสตรีมมิ่งแบบนี้นะครับซึ่งการระบบจ่ายเงินน่ะมันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะแบบทำได้ละเอียดยิบและผมเชื่อว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลอ่ะประมาณเยอะมหาศาลที่เขาดูผ่านฟรีทีวีมาโดยตลอดเนี่ยถ้าเขาต้องปรับตัวแบบนี้ผมว่ายากลำบากดังนั้นเนี่ยเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาบัตรใหม่แล้วเพราะว่าทางธนาคารเนี่ยอายัดบัตรผมแล้วเดี๋ยวส่งมาให้ใหม่แต่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจคือเขาก็ถามผมเลยนะธนาคารบอกจะปล่อยเคสนี้ไปเลยไหมแต่ว่าถ้าเกิดมันมีการยื่นตัดเงินมาจากบริษัทที่มันแบบมามาอีกบริษัทเนี่ยอันนี้อันตรายผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นอายัดไปเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและนำมาเล่านำมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังเพื่อเป็นการเตือนภัยนะครับสมัครดูดีๆเช็คดีๆว่าบัตรของท่านยังใช้ได้อยู่หรือไม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ